สำหรับโครงการพระราม2ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างขณะนี้ถ้าจะดูระยะทางก็เกือบ30 กิโลเมตรค่ะแต่ว่าก็มีคำถามใหญ่และมีข้อสงสัยเหมือนกันนะคะว่ามีการแบ่งซอยสัญญาเป็นรายย่อยเนี่ยกว่า 20 บริษัทเลยค่ะ แนวเส้นทางโครงการถนนพระราม2นะคะแม้ว่าขณะนี้นั้นได้มีการปรับปรุงถนนขยายทางแล้วเสร็จในระดับพื้นราบไปแล้วส่วนใหญ่นะคะแต่ว่างานขนาดใหญ่ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างและกำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ค่ะเป็นส่วนของงานก่อสร้างทางด่วนมอเตอร์เวย์และทางยกระดับนะคะซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงค่ะ ซึ่งมีผลต่อการสัญจรด้านล่างและคุณภาพของชีวิตประชาชนที่ใช้เส้นทางพระราม2ด้วยนะคะทำให้วันพรุ่งนี้ค่ะนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนั้นได้เรียกผู้รับเหมามาหารือเพื่อเร่งรัดให้งานก่อสร้างแล้วเสร็จทันตามกำหนดนะคะแต่ว่าก็ขยายออกไปจนถึงมิถุนายนปีหน้าค่ะซึ่งเป็นโครงการที่ต้องขยายสัญญาและผู้รับเหมานั้นได้อ้างนะคะที่ผ่านมาว่าเกิดความล่าช้าจากภาวะสถานการณ์โควิดระบาดก่อนหน้านี้ค่ะและถ้ากลางสัญญาโครงการก่อสร้างที่เกี่ยวข้องกับถนนพระราม2ตามที่ Thai PBS ไปเจาะลึกมานะคะสำหรับโครงการก่อสร้างทางยกระดับบนถนนทางหลวงหมายเลข35สายธนบุรีปากท่อกำลังมีงานก่อสร้างทางยกระดับบางขุนเทียนเอกชัยระยะทาง 8.3 กิโลเมตรค่ะจะแบ่งออกเป็น3ตอนนะคะมีผู้รับเหมาที่เกี่ยวข้องในส่วนนี้จำนวน8บริษัทค่ะ และโครงการก่อสร้างทางด่วนพิเศษหมายเลข 82 สายทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้วนะคะช่วงเอกมัยบ้านแพ้วมีระยะทาง 16.3 กิโลเมตรแบ่งกันเป็น 10 ตอนค่ะแล้วก็แบ่งซอยงานนะคะมีผู้รับเหมาเกี่ยวข้องมากกว่า 20 บริษัทเลยค่ะและสำหรับภาพรวมงานก่อสร้างที่เกี่ยวพันกับถนนพระราม2ในช่วงที่ผ่านมานะคะมีหลายโครงการต่อเนื่องติดตามกันข้ามปีหรือว่าบางโครงการก็ต่อเนื่องกันมาจนเป็นข้ามทศวรรษค่ะทำให้ประชาชนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างสะท้อนปัญหาที่พวกเขาต้องเผชิญและต้องการ เพื่อความปลอดภัยจากการสัญจรและคุณภาพชีวิต
พศ28อ่ะ มันก็ตั้ง20-30 ปีแล้วอ่ะ
ค่ะ
มาอยู่เนี่ยนะตั้งแต่สมัย4 เลนอ่ะ จนกระทั่งสร้าง8 เลนเนี่ยแล้วก็มาสร้างไอ้นี่อีกเนี่ยก็ฝุ่นก็เยอะมาก
ค่ะ เจอปัญหาเรื่องอะไรบ้างคะนอกจาก
มันปัญหามันก็รถติดนะ การสัญจรก็ลำบากนะ
หนูอยากบอกว่าขอให้มีความปลอดภัยอีกนิดหน่อยหน่อยนะเพราะรถสัญจรนะครับ หนูกลัวแบบถ้าอนาคตนะฮะหนูมีรถนะฮะคนมีรถนะครับ ถ้าหนูมีรถเป็นหนึ่งคนของในท้องถนนนะฮะหนูกลัวราวสะพานนะฮะจะตกลงมาครับไอตัวยืดนะครับ ตัวยืดของสะพานครับ
ครับซึ่งเราใช้ทุกวันไหมคะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะนอกจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะหารือกับผู้รับเหมาแล้วค่ะยังมีกำหนดที่จะลงพื้นที่ถนนพระราม2เพื่อติดตามสภาพพื้นที่จริงด้วยนะคะและจากสภาพพื้นที่จริงบนถนนพระราม2แบบนี้ค่ะอย่างด้านหลังที่เห็นเนี่ยอย่างที่รัฐมนตรีสุริยะบอกค่ะว่างานของการก่อสร้างคานเคลื่อนย้ายคานเนี่ยจะเป็นความเสี่ยงหนึ่งนะคะที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเพราะฉะนั้นจะมีการกำชับรวมถึงตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อติดตามการก่อสร้างเป็นแบบพิเศษด้วยเช่นเดียวกันค่ะขณะเดียวกันต้องจับตาดูด้วยว่ามาตรการเข้มที่จะเอาผิดผู้รับเหมานะคะในการปรับลดชั้นลำดับงานก่อสร้างถ้าสร้างไม่แล้วเสร็จหรือเสร็จไม่ทันสัญญาเนี่ยคือพูดกันมาหลายปีแล้วนะคะสำหรับกระทรวงคมนาคมแต่ต้องดูว่ามาตรการจริงจังและเข้มข้นนั้นจะดำเนินการได้มากน้อยขนาดไหนค่ะคุณปวีณาคุณออสินีคะ
ขอบคุณคุณภัทราพรค่ะ